สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานทุกๆเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองและการดูแลจิตวิญญาณของเรา ประจำวันที่ 1 ถึง 10 กันยายนค่ะ ต้นเดือนกันยายนนี้ขอให้เป็นเดือนที่ดีต่อใจสำหรับทุกคนจริงๆค่ะ แต่สำหรับป่าน ป่านรู้สึกว่าในช่วง1เดือนนี้มันมีหลายเรื่องราวที่เป็นพลังงานส่วนตัวเบื้องลึก shadow self ด้านเงาของตัวเราหรือแม้กระทั่ง inner child เด็กน้อยในตัวเรา ที่เราควรจะกลับเข้าไปทำความรู้จักกับเขา เรียนรู้ข้อดี เรียนรู้ข้อเสีย นำเขามาเป็นคำว่า integrate กลับมาใช้พลังงานร่วมกันกับด้านแสงสว่าง หรือด้านตัวตนที่เราปล่อยออกไปสู่โลกภายนอกให้ได้เล็กน้อยค่ะ เพราะว่า1เดือนนี้มันมีพลังงานของ The Hermit คุมเล็กน้อยเนาะ The Hermit เป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของการกลับเข้าไปเหมือนแบบบุกป่าฝ่าดงตามหาสิ่งที่อยู่ในตัวเราเอง เรียนรู้ใช้พลังงานจากตรงนั้น และป่านเชื่อว่าในทุกๆคนนะคะเรามีหยิน เรามีหยาง เรามีด้านแสง เรามีด้านเงา ถ้าหากว่าเราใช้พลังงานแต่ด้านแสงของเราแต่ฝั่งเดียว แล้วเราละเลยด้านเงา หรือเราไม่แก้ปมปัญหาอะไรบางอย่างให้ด้านเงาของเรา มันสามารถที่จะสงบศึกกับตัวเราเองได้ พลังงานก้อนนี้ของเรามันไม่สมดุลเนาะ เราอาจจะต้องกลับมาใช้พลังงานของการตามหาทิศทางส่วนตัวของตัวเราเองมากขึ้น ป่านเขียนเอาไว้เป็นคำว่า look inside yourself เลย ดูภายในตัวเราเนาะ แล้วก็ดูให้ออกนิดนึงค่ะ realize what you send out unintentionally นั่นคือลองมองอีกนิดนึงว่า เฮ้ย เพราะด้านเงาอะไรบางอย่างของเรา เพราะปมปัญหาอะไรบางอย่างของเราที่มันไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้อง หรือจัดการอย่างถูกจุดจริงๆอ่ะ มันส่งผลกระทบให้กับตัวเราเองไม่สามารถที่จะได้รับความอุดมสมบูรณ์ abundance ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก การใช้ชีวิตส่วนตัวของเรา เรื่องราวกับความสัมพันธ์กับคนอื่นของเรา ให้มันได้อย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆ 1 เดือนนี้ใช้เวลาตรงนี้ในการดูแลพลังงานด้านเบื้องลึกของตัวเราเองกันนิดนึงค่ะ แต่พลังงานจากหน้าไพ่และวิธีการทำงานของป่านจะมีอะไรมาบอกเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมไหม ป่านฝากติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ All you need to know ค่ะ ทุกๆเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ขอให้เป็นพลังงานที่ดีสำหรับตัวเราและผู้ชมทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าสิ่งไหนที่ขึ้นมา มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นอยู่ได้หมดเลย เนื่องจากว่าพลังงานเป็นเพียงแค่กระแส ถ้ารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับเรื่องราวของเรา ปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยค่ะ เนื่องจากว่าทุกอย่างที่เราคิดกลายเป็นความจริงได้เสมอ Thoughts always become reality ค่ะ และถ้าหากว่าเราวนเวียนอยู่กับอะไรที่เราไม่ชอบ ความคิดของเรานำพาสิ่งนั้นมาให้เป็นจริงสำหรับตัวเราได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าการทำงานของพลังงานมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ อะไรที่เราคิดถึงมันบ่อยๆ หรือค้างอยู่ในตัวเราเองบ่อยๆ มันผุดขึ้นมาได้ค่ะ ก็เป็นหนึ่งเดือนที่น่าสนใจค่ะ ได้มา4ใบแล้วค่ะ พลังงานค่อนข้าง กลับหัว <laughs> เยอะนิดนึงเนาะ Ten of Swords กลับหัวค่ะ High Priestess กลับหัว The Fool กับ Five of Pentacles กลับหัว เดี๋ยวอีก2ใบค่ะ Six of Cups แล้วก็ Seven of Swords ค่ะ ไพ่ค่อนข้างกระโดดดีมากเลยอะ แปลว่า มันเริ่มมีพลังงานที่ไหลมาช่วยเหลือในการใช้ชีวิตของตัวเราเองนิดนึง ป่านว่าเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้เลยว่า เฮ้ย ฉันเริ่มต้นอะไรดี หรือว่าฉันอาจจะรู้สึกว่ากันยายนมันก็เหมือนแบบจบสิงหาต่อกันยาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันก้าวหน้า หรือว่ามีเหตุการณ์เข้ามาเป็นปัจจัยดีๆสำหรับตัวเราเองสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วพอมันเป็น The Fool ปุ๊บ แปลว่าเฮ้ย ไอ้ทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นได้เป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นความรู้สึกใหม่ๆ เป็นสิ่งดีๆใหม่ๆ มันต้องมาจากตัวผู้ชมของป่านเอง เราอาจจะเริ่มต้นบอกกับตัวเราเองจริงๆก็ได้ว่าเดือนนี้มันไม่เหมือนเดือนอื่นๆแล้วนะ เดือนนี้มันเป็นเดือนที่เราต้องเริ่มมีความคิดอะไรใหม่ๆสำหรับตัวเราเองเล็กน้อยค่ะ The Fool เลยเป็นหนึ่งใบที่สำคัญ แล้วก็ถ้าพูดกันตรงๆป่านรู้สึกว่าการติด High Priestess กลับหัวก็ยังแอบสำคัญอยู่ดีแหละ เพราะมันยังเป็นมุมที่เราไม่มั่นใจว่าเรากำลังเปิดฉากใหม่ได้จริงๆไหม แต่เราเจอกับ Six of Cups แล้วค่ะ เราเจอกับพลังงานของสิ่งที่มันเหมาะสมแล้วมันดีต่อใจเราในเดือนนี้ต้นกันยายนนี้หรือยิงยาวทั้งเดือนกันยายนนี้แน่ๆเลยค่ะ Six of Cups คือมันถึงช่วงที่สัญญาส่วนตัวของเราไม่ว่าจะเป็นในเชิงของจิตวิญญาณหรือสัญญาเรื่องของการงานหรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตที่เรารอคอยอยู่อะค่ะ มันเดินมาประจวบเหมาะกันในช่วงนี้หรือว่านับย้อนหลังมาเลย 6 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยทุกอย่างมันมาลงล็อกให้กับเราภายในเดือนนี้ หรือเอาเข้าจริงถ้าพูดกันตรงๆป่านรู้สึกว่ามันเป็นเดือนที่มีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นสำหรับตัวเราเองได้ แต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นว่ามันมีโอกาสได้จริงๆหรอ หรือว่าเราจะทำอย่างไรดีให้เราได้เดินไปถึงโอกาสส่วนตัวตรงนั้นของตัวเราเอง มันอาจจะติดกับจูปิเตอร์ retrograde นิดหน่อย นั่นคือดาวที่พูดถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตพอมันเดินถอยหลังปุ๊บป่านเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปจริงๆอยู่แล้วว่า เอาเข้าจริงทุกอย่างอ่ะมันเหมือนแบบว่ามาต่อคิว ยืนรอเราเป็นแถวยาวอยู่หน้าบ้านเราเลย แต่เราอาจจะยังยุ่งวุ่นวายอยู่กับชีวิตภายในบ้าน หรือแต่เราไม่รู้ว่าแบบเราจะไขกุญแจหรือปลดล็อกประตูบานนี้เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในตัวเราเองได้อย่างไร อันดับแรกเลยอะค่ะ มันต้องเป็น The Fool จริงๆ The Fool เป็นพลังงานที่ค่อนข้างสดใสมาก นั่นคือ เฮ้ย อดีตคืออดีต อนาคตคือยังมาไม่ถึง ใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันให้ได้อย่างเต็มเปี่ยมที่สุดหรือยัง ไม่ใช่ว่าวันเนี้ยเราตื่นเช้ามาหรือเย็นเนี้ยเรายังมีความรู้สึกกังวลกับอะไรที่มันเกิดขึ้นตอนเช้าหรือเมื่อเดือนที่แล้ว หรือแม้แค่กระทั่ง 2-3 อาทิตย์ที่แล้วค้างคาอยู่กับตัวเราเองอยู่ เมื่อไหร่ที่เราเหมือนแบบสดใสตาสว่างได้ในทุกๆวันโดยที่ไม่เอาเรื่องในอดีตหรืออนาคตมาเป็นสิ่งที่มันกวนใจกับตัวเราเองเลยอะค่ะ สัญญาอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในพลังงานของเราแล้วมันควรจะเกิดขึ้น มันน่าจะเข้ามาได้ภายในช่วงเดือนเนี้ย หรือว่านับไปหลังจากนี้อีก 6 เดือนก็ได้ คือเอาเข้าจริงๆแล้วมันอาจจะยังติดแกปวิ่งยาวแบบเกือบ 1 ปีนิดนึง เพราะมันมี Seven of Swords ค้างอยู่จริงๆจังๆแหละ ต่อให้จะเป็น Ten of Swords กลับหัวเนาะ ต่อให้พลังงานส่วนตัวของผู้ชมป่านหลายๆคนเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ในช่วงที่ผ่านมาฉันจัดการกับชีวิตฉันมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ ฉันเคลียร์ปัญหา ฉันตัดคนที่ไม่ใช่ออกไป ฉันเปลี่ยนงานได้ ฉันจบกับเรื่องราวที่เคยทำให้ฉันกังวลใจไปได้ แต่ว่าพูดกันตรงๆค่ะ บางทีเราอาจจะยังมีการใช้วิธีการจัดการปัญหาเหล่านั้น แค่เหมือนแบบฉาบผิวมันเอาไว้อยู่อะ ให้นึกภาพเหมือนกับว่าสมมุติว่าเฮ้ยเราเจอหลุมหลุมหนึ่งที่ถนนเลย แล้วเราเพียงแค่เอาเหมือนแบบปาเตอร์มาปิดไว้ข้างบนน่ะ มันยังมีแบบพื้นที่ในหลุมที่มันจะต้องผ่านการซ่อมแซม ต้องมีการเติมหินเติมซีเมนต์เข้าไปเพื่อแบบอัดมันให้เรียบ แล้วมันจึงจะเป็นการดูแลรักษาหลุมนั้นอย่างดีที่สุด แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมา10 ดาบป่านอาจจะพูดได้เป็นประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนาะ บางปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วเราแก้ไขจนมันจบไปได้อะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดีที่จะกลับไปมองย้อนกลับไปจริงๆว่าเฮ้ยฉันแก้มันได้ด้วยเหมือนแบบว่าอ่ะแค่นี้แหละ ฉันว่ามันดีที่สุด เหมาะสมที่สุด แต่มันยังมีรากลึกของปัญหาค้างคาอยู่ในตัวเราเองหรือเปล่า Seven of Swords ยังเป็นสิ่งที่บอกว่าเฮ้ยมันยังมีรากอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเราเองจริงๆนะ ป่านว่าภายใน 2 เดือนที่ผ่านมา และกำลังจะยิงยาวไปอีก 2 เดือนข้างหน้า อาจจะมีเรื่องที่เราเคยรู้สึกว่าแบบฉันจัดการมันได้ แล้วมันโผล่มาให้เราเห็นแบบหน้าตาเดิมๆอีก แล้วป่านเชื่อว่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่จะทำให้ผู้ชมของป่านได้เห็นว่าเฮ้ย มันกลับมาอีกแล้ว คราวนี้เราจะลองจัดการมันอย่างถูกต้องอย่าง ขุดถอนรากถอนโคนกับมันได้เลยจริงๆไหม มันมีจุดหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าฉันทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมสำหรับตัวฉันเองจริงๆไหม แต่เหมือนแบบว่าป่านเชื่อว่ามันเป็นกระบวนการของการเรียนรู้เนาะ เราอาจจะต้องมีลองทำอะไรก่อน ลองผิดลองถูก แล้วถ้ามันกลับมาใหม่เรามีความสามารถในการลองผิดลองถูกไปกับมันอีกจริงๆค่ะ เมื่อไหร่ที่เรายังเจอ High Priestess กลับหัวอย่างนี้อ่ะ พลังงานของการที่เฮ้ยลึกๆเรารู้ว่าเราทำอะไรบางอย่าง แล้วเราน่าจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากมัน แต่ว่าทำไมในใจเราเรายังไม่มั่นใจเลยว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจริงๆหรือเปล่า มันก็เป็นเพราะว่าลึกๆจิตวิญญาณแท้ๆของเราก็รู้สึกค่ะว่าเอ๊ะ หรือว่ามันจะไม่ใช่กระบวนการของการเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิบัติอะไรบางอย่างที่มันถูกต้องและมันเหมาะสมสำหรับตัวเราเองจริงๆ High Priestess พูดถึงเรื่องของ inner self มากๆ เหมือน The Hermit นิดนึงเลยอะมันอาจจะต้องเดินทางกลับมาดูแลทางด้านจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนิดหน่อยว่า เฮ้ย higher self ตัวตนแท้ๆของฉัน หรือเสียงภายในใจฉัน หรือทีมงานเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ spiritual guide ของฉัน บอกกับฉันจริงๆว่าอย่างไร ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะมีวิธีการการจัดการปัญหาอะไรบางอย่าง ที่มันเป็น Ten of Swords ขนาดนี้อะค่ะ ได้ด้วยกระบวนการของอีโก้ก็ได้ แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าอีโก้เราทำได้ เราไม่จำเป็นจะต้องลงดิ่งไปถึงเรื่องของ inner child shadow self เพื่อจัดการมันอย่างให้ถูกจุดก็ได้ มันมีความเป็นไปได้แบบนี้จริงๆ อย่างเช่นปั่นยกตัวอย่างว่า เราอาจจะเป็นคนที่พูดตรงขึ้น เราอาจจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกในความรู้สึกในความต้องการในคำพูดหรือประโยคที่เราอยากจะบอกเล่ากับคนอื่นได้มากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่เรามีความกล้าเพิ่มขึ้นขนาดเนี้ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้ฉันสามารถสื่อสารความต้องการของฉันได้ พอแล้ว ฉันพอใจแล้ว แต่ถ้ามองในภาพนี้จริงๆ ในการลงลึกลงไปถึง your true self หรือตัวตนแท้ๆของเราอะแปลว่าเราอาจจะติดเรื่องของ confidence หรือว่าเรื่องราวของการที่เรายังขาดความมั่นใจในตัวเราเองอยู่ ในจุดนี้อะค่ะ ต่อให้เราจะกล้าพูดเพิ่มเติมมากขึ้น แต่มันอาจจะมีวันที่เรากลับมาที่บ้านแล้วเราก็ยังสงสัยตัวเราเองอยู่ว่าแบบเฮ้ย สุดท้ายที่สุดมันทำให้ฉันรู้สึกเป็นฉันที่ฉันต้องการจริงๆไหมนะ แล้วในหลายๆผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในกรณีของปัญหาหรือปมที่มันแตกต่างกันนะคะ เมื่อไหร่ที่เรายังรู้สึกแวบถึงอะไรบางอย่างว่าแบบ เอ๊ะ ฉันเปลี่ยนมาแบบนี้แล้วมันถูกต้องไหม เฮ้ย ฉันมาได้ถึงตรงนี้แล้ว แต่ฉันยังไม่รู้สึกถึงการเป็นฉันเลย เพราะฉันยังมีพลังงานลบๆนู่นนี่นั่น หรือความกังวลลบๆในตัวฉันนู่นนี่นั่นอยู่รายล้อมตัวฉันเองอยู่ แปลว่า เราเริ่มใช้อีโก้ช่วยได้จริงแหละมันเป็นข้อที่ดี แต่ว่าอย่าลืมกลับมาแก้ปมปัญหาส่วนตัวที่มันเป็นในเชิงลึกในจักระของเราในแต่ละจุดจริงๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พอดีมันเป็น Five of Coin กลับหัวอยู่เลยเนาะ มันก็เลยยังมีความเป็นไปได้ว่าแบบเอ๊ะ หรือว่าหลายๆผู้ชมนะ เรายังไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเราเองด้วยตัวเราเองจริงๆ ธีมหลักของช่วงนี้มันอาจจะเป็นทำอย่างไรดีให้เราเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและยืนอยู่บนยอดผาส่วนตัวของตัวให้ได้ด้วยตัวเรา ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่มีคนอยู่รายล้อมเราเลย ไม่มีสังคมที่เราเคยแสวงหาคำตอบหรือผลลัพธ์ดีๆจากเขาอยู่ล้อมรอบเราเลย เราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองได้จริงๆไหม เราเป็นคนที่รักตัวเราเองและส่งมอบสิ่งดีๆให้กับใจให้กับการกระทำให้กับตัวตนของตัวเราเอง ก่อนที่คนอื่นหรือเราจะคาดหวังว่าคนอื่นจะมามอบให้กับตัวเราเองได้ไหม เมื่อไหร่ที่เราโอเคกับการที่ตื่นมาแล้วฉันเป็นแค่ฉัน ฉันมีแค่แบบนี้หรือฉันไม่ต้องแสวงหาอะไรอีก มันคือสารตั้งต้นที่ดีมากๆที่มันจะทำให้เรา ไปพบเจอกับสิ่งที่มันเหมาะสมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ป่านยังเห็นเรื่องของความขาดเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ภายในใจเราหรือภายในจักระจุดอื่นๆของเรา เราอาจจะยังเหมือนหนึ่งถ้าพูดถึงรู้จักระ เรายังไม่มีความปลอดภัย เรายังไม่มีความมั่นคงอยู่ได้ด้วยตัวฉัน หรือยังต้องการให้ใครมาเหมือนแบบปกป้อง หรือว่าเป็นคนช่วย confirm ชีวิตฉัน 2 พอขึ้นมาเป็นตัว sacral ปุ๊บ อารมณ์ความรู้สึกของฉันน่ะ ฉันยังมีความรู้สึกผิดกับสิ่งที่ฉันกำลังอยากจะได้ ฉันยังมีความรู้สึกเกรงใจกับสิ่งที่ฉันอยากจะทำอยู่ไหม ฉันไม่กล้าที่จะปลดปล่อยความรู้สึกของฉันออกมาเต็มๆไหม 3 Solar Plexus ค่ะ ตัวตนที่ฉันอยากเป็นการแต่งกายหน้าตาบุคลิกภาพ ทุกๆอย่างที่เรามีอยู่ในณปัจจุบันเนี้ยมันตอบโจทย์ในตัวเราเองไหม หรือว่าเรายังมองกระจกแล้วเรายังมีมุมที่ฉันรู้สึกว่าแบบฉันอยากเปลี่ยน ฉันไม่ชอบ ฉันรู้สึกไม่ดี เมื่อไหร่ที่มันมีความมั่นคงจาก3จุดจักระข้างล่างแล้วอะค่ะ ป่านเชื่อว่าเราจะเริ่มรู้สึกว่าแบบนั่งอยู่บนบัลลังก์ส่วนตัวของตัวเราเองได้มากกว่านี้ แล้วมันอาจจะเป็นจุดช่วยที่มันทำให้เราได้เดอะฟูลจริงๆอะ โดยที่เราไม่ต้อง มาเป็นคำว่าบังคับตัวเอง หรือว่ามาคอยหลอกบอกกับตัวเราเองว่าเฮ้ยวันนี้เราจะมีแต่ความสุขอย่างเดียว เพราะว่าเรามีความสุขได้จากเนื้อแท้ลึกๆของตัวเราเองค่ะ ป่านรู้สึกว่าเรื่องราวที่เราต้องการให้คนอื่นหรือโลกภายนอกหรือสังคมมาตอบโจทย์ผลลัพธ์อะไรบางอย่างส่วนตัวของตัวเราเองอะยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ภายในช่วงอาทิตย์นี้จังเลยค่ะ หลังสำรับเลยเป็น Page of Cup กลับหัวค่ะ หลายๆคนที่เราให้ความสำคัญหรือหลายๆโปรเจกต์หรือหลายๆผลงานที่เราทำออกไป มันอาจจะไม่ให้ผลตอบรับที่ดี หรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ผลลัพธ์เหล่านั้นมันจะเข้ามาในชีวิตเราเลย เราเลยรู้สึกว่าแบบเมื่อไหร่ฉันจะได้คำตอบตรงนั้นนะ เมื่อไหร่ฉันจะได้อีกหนึ่งเสียงที่มายืนยันว่าฉันเป็นฉันคนนี้ มีหน้าที่แบบนี้ มีการใช้ชีวิตแบบนี้ มันพอเหมาะสำหรับช่วงนี้แล้วนะ ทั้งๆที่เอาเข้าจริง เราทำทุกอย่างให้กับตัวเราเองได้อะ แล้วป่านรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นธีมภายในช่วงนี้จังเลยที่อยากให้ทุกๆคนได้ค่อยๆกลับมาโอบกอด แล้วเป็นเพื่อนที่ดีเป็นแฟนคลับที่ดีสำหรับตัวเราเองก่อนที่เราจะไปแสวงหาจากสื่ออื่นๆ หรือพื้นที่อื่นๆ รอบๆตัวเราเองเลยค่ะ Oracle ค่ะ Starseed Oracle ได้มา2ใบค่ะ เป็น Earth School Life Lesson Soul Growth Study Higher Learning The Blue Flame Spontaneous Awakening Activation Integration Time ปั่นพูดไปเลยจริงๆเนาะ ปั่นพูดถึงพลังงานของการ integration จริงๆ คืออะไรที่มันอยู่อีกด้านหนึ่งของเรา มันต้องเอามาบวกกับตัวเรา เพื่อให้วัฏจักรส่วนตัวของเราหรือพลังงานส่วนตัวของตัวเราเอง มันหมุนไปได้อย่างถูกต้องอะค่ะ เราอาจจะใช้แสงเยอะมาก แต่เราไม่ยอมเหมือนแบบว่าไป สงบศึกกับด้านเงาของตัวเราเอง ช่วงนี้ต้องสงบศึกกับด้านเงาของตัวเราเองหน่อย ลองถามตัวเราเองจริงๆว่าฉันยังกลัวอะไรอยู่ ฉันยังขาดอะไรอยู่ ฉันยังต้องการให้สิ่งใด ใคร ความสัมพันธ์ การใช้ชีวิตแบบไหน จากภายนอกเข้ามาตอบโจทย์ตัวฉันเองอยู่ หลายๆคนชอบรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันกำลังรออะไรบางอย่าง ฉันรู้สึกว่าฉันรออะไรบางอย่าง ทั้งๆที่เอาเข้าจริงๆแล้วอะ สิ่งนั้นน่ะ มันคือสิ่งที่เหมือนแบบ เราอยากให้จักรวาลโยนเข้ามาหาเรา เราอยากให้คนอื่นโยนเข้ามาหาเรา แต่ว่าเราไม่เอื้อมมือออกไปหยิบมันน่ะ ทั้งๆที่ตอนนี้เราเอื้อมมือออกไปหยิบมันได้ แล้วการเอื้อมอย่างแรกเลยคือ เอื้อมกลับเข้าไปในตัวเราเองก่อนค่ะ ดูแล Shadow Self ดีๆ ค่ะ แต่มีคลิปเรื่อง Shadow Self 1-2 คลิปและหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมที่จะเอาไปทำงานต่อกับด้านเงาของตัวเราเองจริงๆค่ะ แล้วเนี่ยแหละ ปีนี้มันเป็นปีของการ awakening จริงๆ ปีของการตื่นรู้ ปีของการกลับมาทำความเข้าใจกับตัวเราเองจริงๆว่าแบบเฮ้ย ฉันมีทุกอย่างพร้อมสำหรับฉันในทุกหน้าฉากทุกขณะเวลา ตอนนี้ฉันมีเท่านี้ก็พอดีสำหรับตอนนี้แล้ว และฉันใช้ความสามารถของฉัน ฉันใช้ทุกปัจจัยที่ฉันมีเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น ชีวิตที่ดีขึ้น และพัฒนาตัวฉันให้ได้มากขึ้นสำหรับอนาคตของฉันแน่ๆค่ะ แต่ทุกอย่างมันต้องผ่านการเรียนรู้จาก Earth School ก่อน นั่นคือเรามาอยู่ตรงนี้พร้อมๆกัน เรามาเจอกับปัญหาของโลกนี้ เรามาเจอเรื่องของสังคมภายนอกที่มันแตกต่างกับความต้องการภายใน หรือความพยายามที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และพยายามพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าฉันคือฉันแบบนี้ ตรงนี้อะค่ะ มันเป็นแพทเทิร์นที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้กันสำหรับผู้ชมหลายๆคนมากๆเลย ให้ได้รู้จริงๆว่าสุดท้ายที่สุดอะเรื่องของคลื่นพลังงานที่มันอยู่ภายในตัวเราแล้วมันจะส่งออกไปสู่ภายนอกอะมันก็เป็นเหมือนสารตั้งต้นที่ดีที่จะทำให้เรามองโลกนี้หรือใช้เวลากับโลกนี้อย่างถูกต้องกว่าการที่เรารออะไรจากภายนอกส่งมันกลับเข้ามาสู่ภายในของตัวเราเองค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราคงได้คุยกันเรื่องของการเหมือน ดูแลจักระให้มันสะอาดที่สุดเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเราเองเนาะแล้วเราถึงจะได้ส่งคลื่นพลังงานที่ถูกต้องใช้ frequency หรือคลื่นความถี่ที่มันถูกต้องเพื่อตัวเราแล้วก็เพื่อการสร้างสิ่งดีๆใหม่ๆสำหรับตัวเราเองในอนาคตข้างหน้าค่ะก็ฝากติดตาม Channel กันเอาไว้ได้ค่ะดูเขาน่าจะแตะเข้ามาเรื่องของการเปลี่ยนคลื่นพลังงานให้แต่ละบุคคลแล้ว <laughs> Angel Answer ค่ะ <laughs> confirm แล้ว confirm อีกหนักมาก Perfect Timing ค่ะถ้าใครรู้สึกว่ากำลังรออะไรอยู่ Divine Timing อะไรใดๆก็ตามทีหรือว่าโอกาสของอะไรที่มันจะวิ่งเข้ามาหาเราหรือใครจะกลับเข้ามาเป็นตัวเป็นตนสักทีหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่เอาเข้าจริงแล้วทุกอย่างที่เรารออยู่มันเกิดขึ้นได้แต่เพียงแค่ว่าเนี่ยแหละด้วยปมส่วนตัวของเราหรือว่าด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราใช้พลังงานของเราอย่างผิดจุด มันทำให้สิ่งนั้นอ่ะมันยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วเราออกไปหาเขาไม่ได้ เราติดอยู่กับพันธะภายในของตัวเราเองเราติดอยู่กับภายในห้องที่มันมีหน้าตาซ้ำๆแล้วเมื่อไหร่ที่เหมือนเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่มันไม่มีทางออกเลยอะค่ะสิ่งใหม่ๆมันเข้ามาหาเราไม่ได้ในอนาคตข้างหน้าป่านเชื่อจากใจแล้วว่าเราคงได้พูดถึงเรื่องของการ break through หรือว่าการเปิดประตูโอกาสให้กับตัวเราเองด้วยการเปลี่ยนแปลงคลื่นพลังงานของตัวเราเองจริงๆเนาะก็เดี๋ยวเผื่อเอาไว้เจอกันค่ะเดี๋ยวจะจดโน้ตเอาไว้ส่วนตัวให้เหมือนกันว่าโอ้นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องมานั่งคุยกันในอนาคตข้างหน้าค่ะฝากดูแลโลกภายในก่อนเมื่อไหร่ที่เราเปิดประตูจากภายในออกมาสู่ภายนอกได้อะค่ะทุกๆอย่างจากภายนอกมันถึงจะวิ่งกลับคืนมาสู่พลังงานของผู้ชมได้เช่นเดียวกันค่ะถ้ารู้สึกว่าเป็นคลิปที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอค่ะเอาไว้เจอกันในคลิปดีๆแบบนี้อีกหรือว่าคลิปการพัฒนาตัวเองอื่นๆรวมไปถึงไลฟ์หลังคืนพระจันทร์เดือนมืดและหลังคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะซึ่งจะแจ้งให้ทราบในทุกๆสื่อฝากติดตาม IG ส่วนตัวป่านได้หรือ IG ข้อมูลของป่าน House of the Sun ค่ะใครสนใจให้ป่านอ่านพลังงานส่วนตัวให้หรือทำ Channeling ผ่าน session Unlock Your Chakra พร้อม Distance Reiki ยินดีค่ะสอบถามพูดคุยจองคิวกันได้ทาง LINE Official @itsasita ค่ะเอาไว้เจอกันในทุกๆสื่อค่ะข้อมูลทุกๆอย่างอยู่ในกล่องข้อมูลข้างล่าง description box ค่ะกดดูได้เลยขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ